มันยิงกูไอ้เหี้ยมันยิงกูมาแล้วมันยิงกูมาแล้วเฮ้ยหนีหนีเร็วเร็วไอ้เหี้ยหมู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 
คำเตือนคลิปนี้เน้นเอาฮาไม่มีสาระไม่มีข้อแนะนำอะไรทั้งนั้น เพราะคนเล่นยังเล่นไม่เป็นแถมคนเล่นยังกากมาก และโปรดกรุณาลดเสียงคลิปนี้ ถ้าไม่อยากให้พระกันของท่านได้รับ critical hit หรือเสียหาย แต่ท่านอาจจะนำไปพิจารณาในการลองเล่น ZTZ เก้าสิบหก ได้เช่นกัน
เห็นมีคนบอกว่า ZTZ เก้าหกนั่นนะเป็นรถถังที่เหมาะกับการเล่นในเมือง แต่ก็ไม่รู้ ที่รู้คือเราน่าจะเจอ up tier เออลืมอธิบายเลยว่า เออ ZZ เก้าหกก็ เป็นรถถังที่ดีคันหนึ่งนะครับ <laughs> อะไร ลืมลืมอธิบายไปว่าแบบเออ คันนี้คือผมปั่นมาได้นานแล้วนะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะก่อนช่วง ช่วงทำคลิปเท่าเก้าอ่ะ น่าจะตอนนั้นนะ ถ้าผมจะไม่ผิด หรือหลังทำคลิปเท่าเก้าก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่ก็คือได้ปั่นมานานแล้ว แล้วก็เลิกเล่นไปเลย เลิกเล่น Warthunder ไปเลยประมาณ patch สอง patch มั้งน่าจะ patch หนึ่งอ่ะ อ่ะนะครับเจอคันนี้ มุมกด โอเค โอเค โอเคเทียวสี่ โป้งสองครับ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย ดีนะวิ่งทัน ดีนะวิ่งทันนี่เหี้ยระเบิดลงไอ้เหี้ย เราเราอยู่ต่ำด้วยแหละ นั่นเลยนั่น โอ้โห บี เอ็ม พี สามไหนวะ ไหนวะ โอ้ มามามา เฮ้ยด่านนี้ เออด่านนี้ค่อยได้หน่อยค่อยได้หน่อย พอเป็นนิดนึงแต่รถถังที่กูเอามาไม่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 เหมาะกับการเล่นเนินเลยอะ โอ้โห เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมไปมันอยู่บ้านนี้มันอยู่ในบ้านใช่ไหมแล้วมันเอ้ยมันจะไม่มองมันจะไม่มองกูมันจะไม่มองกู ลองยิงลองยิงไปอีกนัดหนึ่งเย้ ไอ้เหี้ยโคตรน่าเกลียดเลย spawn camp ไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ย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 เย้ ไอ้เหี้ยนึกว่าจะไม่เข้าโอ้ย แต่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  ไอ้เหี้ยจะมาแล้วจะมาแล้ว โอ้ ข้างหลังข้างหน้าก็มา สุ่มๆไปก่อนไอ้เชี่ย พี่ชายเปิดโมกอีก โอ้ย ยิงไม่ได้ มองไม่เห็นนะพี่ชาย ปล่อยแม่งก่อนกัน ไอสัตว์โอ้ โอ้ย เฮ้ยด่านนี้ไม่ได้เจอนานเลยอะเฮ้ยต้องปรับ ปรับใหม่เหรอ ไม่รู้ดิสวีเดน <laughs> ใครรู้ก็บอกด้วยสวีเดนปรับ map ใหม่อะ โอ้ยเฮ้ยสวัสดีพี่ สวัสดีพี่ ไปปู่มาปู่มา ปู่เคฮาวมา ซอกตึกอ๋ออยู่ตึกอ๋อ นั่นไงไม่จริงด้วยเอ้าเย้ เย้ เฮ้ยอาร์ตี้ลงหัวเอ้ยยิงข้าวถังด้วยอาร์ตี้ในรอบ ในรอบเดือนนี้ เฮ้ยถ้าจะเป็นปีแล้วเนี่ยไม่เคยเอาอาร์ตี้ลงหัวแล้วตายมาก่อน เกฮาว มันต้องมันต้องมีฮออ่ะเกฮาวต้องมีฮออ่ะไม่งั้นมันคงมาอยู่ตี้ผมไม่ได้หรอกผมไม่ได้เชิญผมไม่ได้เชิญมาด้วย จู่ก็มาตี้ผมเลยอ่ะ มันต้องมีสักอย่างมาหรือมันอาจจะแบบ I have two sides อะแบบ แบบร่างหนึ่งเป็นเกฮาวร่างหนึ่งอาจจะเป็นแบบไอแบบตัวตึงตัวตึง เอ้ย เฮ้ยปึ้งซ้ำเออลาที่เหี้ย เออโอเค อุ้ยอุ้ยเชี่ย ตาสุดท้ายแล้วทุกคน เย้ลูกค่ะ โอ้ยเหี้ย โอ้ พี่พี่ชายทำลายความเงียบซ้ายมีตัวหนึ่ง พี่ชายทำลายความเงียบ โอ้ย เฮ้ยก็กูจะกลัวทำไม กูควรกลัว จริงอยู่ตัวไม่กูได้ไปคิวนึง เอ้ย โอ้ย เฮ้ยเพียงหน้าข้างหน้าข้างหน้าเพียงพี่ข้างหน้ากู ข้างหน้ากู ยิงก็ได้ เย้เอาเชี่ย สวัสดีครับแม่งเห็นกูแล้วแม่งเห็นกูแล้วเอารถลงเอารถลงโอเคแค่ต้องดีมันแตกไอ้เหี้ยเร็วผ่านมาเร็วผ่านมา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูไอ้หางตาเห็นนะเมื่อกี้นะหางตากูเห็นนะนี่นี่แล้วกูจะถอยหลังทำไม ถอยหลังทำไม เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าไอ้สัตว์มันยิงกูแล้วมันยิงกู มันยิงกูไอ้เหี้ยมันยิงกูมาแล้วมันยิงกูมาแล้วช่วยหนีหนีเร็วเร็วไอ้เหี้ยหมูหมูหมู นี่กูจะไม่รอดมึงจะไม่ให้กูรอดหน่อยหรอ
Moving to the money like it's urgent. Hands on God, so I'm in it like a surgeon.